ส่องดูอะไรครับ
ยิงนะ
ส่องดูยีราฟนี่ <laughs> ตอนนี้อากาศตอนเช้าที่เชียงใหม่เนี่ยอากาศสดชื่นมากนะครับทุกคนดูสิ เราสามารถนั่งรถชมได้นะครับ ตรงนี้ดูฟรีครับที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี น้องๆสามารถแวะมาดูได้ตลอดเลย อ่า เรานั่งรถดูตัวอะไรครับ
ยีราฟ
อ่า ตรงนี้จะเป็นยีราฟนะครับทุกคน โอ้โห
มันเป็น
อ่า เรานั่งอยู่ในรถดูนะ ตอนนี้พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาก็ทำการทำความสะอาดคอกโรงเรือนแล้วก็เอาอาหารมาให้กับยีราฟนั่นก็คือต้นไม้ใบหญ้านั่นเองนี่ เห็นไหมครับลูกยีราฟกำลังทำอะไรเนี่ย
มัน
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าซูมกล้องแป๊บนึง อุ้ยมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วไปบุญดูสิ อ่ามันเดินไปไหนเนี่ย อ่า โอ้ยนี่คือลูกยีราฟนะครับทุกคนนี่ตัวเล็ก
บ่เป็น
สะบัดหูไปมา
ให้มันเป็นบ่เป็น
<laughs> เราถ่ายจากไกลๆนะครับนี่เราอยู่ในรถถ่ายนะครับแล้วก็เราสามารถนั่งรถชมได้นะครับตรงนี้ดูฟรีครับที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ไม่ต้องเสียค่าบัตรเข้าชมนะครับเพราะว่าตรงนี้จะอยู่โซนด้านนอกนะครับนี่ น้องๆสามารถแวะมาดูได้ตลอดเลย อ่า ตอนนี้อากาศตอนเช้าที่เชียงใหม่เนี่ยอากาศสดชื่นมากนะครับทุกคนดูสิ อ่าครึ้มๆยีราฟทั้งสี่ก็กินอาหารอย่างมีความสุขเลยอุ้
โอ้มาอยู่
ย
ข้างบน
ตัวนี้ก็ลูกยีราฟตัวเล็กนี่ สวยมากเลยทุกคน อ่า มันกำลังกำลังกินใบไม้อยู่นะครับนี่ยังเคี้ยวอยู่เลย
มันเขียวเหมือนปลาวาฬ
อ่าเคี้ยวเหมือนปลาวาฬเนี่ย จะมีตัวโตสุดอยู่ทางซ้ายตัวตรงกลางน่าจะเป็นตัวพี่นะ ก็จะตัวโตกว่าตัวเล็กด้านหลังนิดนึงอ่านี่น่าจะเป็นพี่น้องกันนะคู่นี้ นี่ โอ้โห happy ไหมครับพี่ไพบูลย์
แฮปปี้
นี่ดูเด็ก happy นะครับนี่ อ่าเด็ก happy กำลังแอบดูส่องดู ส่องดูอะไรครับ
ยิงนะ
ส่องดูยีราฟนี่ <laughs> เราอยู่ในรถดูได้นะครับนี่ อ่า ส่วนตัวนี้กำลังเดินไปหาเพื่อนๆแล้วกำลังเดินไปหาเพื่อนๆแล้ว เย้ <laughs> อ่า สี่ตัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ
กินนิดนิด
นี่ เคี้ยว อ่า นี่ มันได้ยินเสียงพี่ใบบุญตีกลองหรือเปล่านะ
มันได้เสียงที่ไว้วงจีของ
อ่า โอเค
มันได้เสียง
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ยีราฟเขากินอาหารอย่างมีความสุขก่อนนะครับ นี่ กินใบไม้ เดี๋ยวเราไว้มาถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะ ว่ามันตัวโตขึ้นขนาดไหน ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่อง Channel BB Baby Lab ของเราด้วยนะครับ
นี่
เย
เดี๋ยว
้